สวัสดีครับสำหรับวันนี้อาจารย์นัทก็มีโอกาสเดินทางมาที่วัดหัวเนินกับอาจารย์หญิงเราก็มาเยี่ยมชมบริเวณสถานที่มาไหว้พระมาขอพรกับหลวงพ่อชัยชนะสงครามที่ประดิษฐานอยู่ในวิหารแห่งนี้สำหรับวิหารแห่งนี้ก็สร้างเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วในช่วงนี้สวยงามมากเราก็นำเสนอเพื่อเป็นการเผยแผ่ช่วยวัดช่วยพระศาสนาขอให้วัดหัวเนินนี้จงมีความเจริญรุ่งเรืองไปในพุทธศาสนานี้ แล้วก็ขอบารมีของหลวงพ่อชัยชนะสงครามจงเป็นแรงบันดาลแผ่ผลไพศาลให้พี่น้องให้สาธุชนและให้ผู้ชมมีโอกาสเดินทางเข้ามาเที่ยวทำบุญที่วัดนี้กันเยอะๆสำหรับหลวงพ่อชัยชนะสงครามนี้เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยเป็นพระพุทธรูปโบราณเก่าแก่มีความศักดิ์สิทธิ์มาก สำหรับวันนี้เราก็พาผู้ชมมาอยู่ที่วัดหัวเนินแห่งนี้อำเภอบ้านโพจังหวัดฉะเชิงเทรา ตอนนี้เราก็มาเยี่ยมชมไปเรื่อยๆก็มีพระพุทธรูปที่ประดิษฐานอยู่บริเวณ รอบวิหารหรือว่ารอบโบสถ์โบราณนี้เราก็จะพาเพื่อนๆและผู้ชมเยี่ยมชมไปเรื่อยๆเพื่อเป็นพุทธบูชา ตรงนี้ก็เป็นพระสังฆจายนะที่ประดิษฐานอยู่ที่บริเวณด้านมุมโบสถ์หรือว่ามุมวิหารด้านนอก เพราะว่าสถานที่ตรงนี้เป็นสถานที่เก่าแก่เก่าแก่อย่างมากๆแต่ในปัจจุบันนี้ ทางหลวงพ่อท่านเจ้าวาดได้มีการปฏิสังขรณ์ใหม่ขึ้นมาจนเรียกว่าสวยงามสวยงามอย่างมากๆเลยเวลาผู้ชมเดินทางมาร่วมบุญที่นี่แล้วเราเชื่อเหลือเกินว่า ท่านต้องอยากกลับมาอีกแน่นอน สำหรับช่วงนี้เรามาติดตามไปเรื่อยๆ ใครที่เข้ามาชมในคลิปนี้ก็ติดตามเข้าไปที่ช่อง Nut Travel Thai Temple ช่องหลักของเราก็คือ Nursery Temple ทั้งสองช่องนี้ช่วยกันติดตามด้วยนะครับเราก็นำเสนอเพื่อเป็นการเผยแผ่วัดช่วยพระศาสนาของเรานี้ให้ยืนยาวและสืบต่อไปตอนนี้เยี่ยมชมบริเวณสถานที่ไปเรื่อยๆสำหรับวันนี้อาจารย์นัทและอาจารย์หญิงก็มีโอกาสเดินทางมาที่วัดหัวเนินอำเภอบ้านโพจังหวัดฉะเชิงเทรามานำเสนอ เพื่อเป็นการเผยแผ่วัดหัวเนินนี้ออกไปให้ท่านได้ดูได้ดูได้ชมกัน บริเวณตรงนี้ก็เป็นหลวงปู่ทวด เหยียบน้ำทะเลจืดประดิษฐานอยู่ที่บริเวณข้างเคียงกับ หลวงพ่อผุดหลวงพ่อผุดนี้มีความเป็นมาและมีประวัติอย่างมากมาย แล้วก็มีความศักดิ์สิทธิ์เราก็อยากจะนำเสนอเพื่อเป็นการเผยแผ่ออกไปให้กับเพื่อนๆและผู้ชมได้ดูได้ชมว่าวัดหัวเนินอำเภอบ้านโพจังหวัดฉะเชิงเทรามีอะไรดีบ้าง ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าหลวงปู่สุขวัดป่าคลองมะขามเฒ่าแล้วสำหรับเพื่อนๆและผู้ชมใครที่มีโอกาสเดินทางมาก็มาร่วมบุญกันตรงนี้ก็เป็นวิหารของหลวงพ่อหายโศก ใครที่มีเคราะห์โศกโรคภัยไข้เจ็บอะไรต่างๆก็มาบนบานศาลกล่าวกับหลวงพ่อหายโศกเราเชื่อเหลือเกินว่าด้วยความศักดิ์สิทธิ์ของท่านจะช่วยขจัดปัดเป่าให้ดีขึ้น สำหรับช่วงนี้ เราก็พาเพื่อนๆและผู้ชมเข้ามาอยู่ที่ บริเวณวิหารจำลองของหลวงพ่อ หลวงพ่อผุด แล้วก็ปู่ศรีสุโธมย่าศรีปทุมมา แล้วก็พร้อมทั้งมีปู่นาคราชที่ บริเวณตรงนี้เราก็ขอนำเสนอ เพื่อเป็นการเผยแผ่มาดูมาชม มาเห็นถึงความศักดิ์สิทธิ์ ถ้าท่านมีโอกาสก็ติดตามพวกเรามา เราก็ขอเป็นสะพานบุญให้กับพวกท่าน ตรงนี้ก็เป็นหลวงพ่อผุดที่มีความงดงาม และมีความศักดิ์สิทธิ์ ก็เป็นลักษณะผุดโผล่ขึ้นมาจากผืนดิน ผืนธรณี ตรงนี้ก็เป็นหลวงปู่ทวด เป็นองค์สีเหลืองทอง มี พญานาคราชทอดหางไปบริเวณด้านหลัง เรียกว่า ทั้งสวยงามและงดงาม สถานที่บริเวณสะอาดเรียบร้อย เราก็นำเสนอเพื่อเป็นการเผยแผ่ออกไปให้เพื่อนๆและผู้ชมได้ดูได้ชมกันทางคลิปนี้ ติดตามกันไว้ที่ช่อง Nut Travel Thai Temple แล้วก็ที่ช่อง Nursery Temple เราทำเกี่ยวกับเผยแผ่วัดให้กับเพื่อนๆและผู้ชมได้ดูได้ชมกัน สำหรับช่วงนี้เราก็มาอยู่ที่บริเวณวิหารของหลวงพ่อพุทธโสธรห้าพี่น้องที่ประดิษฐานอยู่ในบริเวณตรงนี้ เราก็มาเยี่ยมชมไปเรื่อยๆ ตรงนี้ก็เป็นพระพุทธรูปพระประจำวันสำหรับผู้ชมที่เดินทางมาแล้วจะมาปิดทองไหว้พระก็มาที่บริเวณตรงนี้ สำหรับวัดหัวเนินนี้ก็มีพระพุทธรูปเยอะเลยทีเดียว ก็เป็นอีกวัดหนึ่งที่น่าสนใจอย่างมาก มีประวัติเก่าแก่อย่างมากมายอยู่ติดกับแม่น้ำบางปะกง เราก็ ขอเชิญชวนเพื่อนๆและผู้ชมใครที่ติดตามในอยู่ในช่องในขณะนี้ ติดตามอยู่ในคลิปของเราก็ติดตามชมกันให้จบคลิป ถูกใจและฝากด้วยนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนและกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา วันนี้อาจารย์นัทก็ มานำเสนอเพื่อเป็นการเผยแผ่ออกสู่สายตาเพื่อนๆและผู้ชมที่ติดตามชมกันอยู่ในคลิปนี้ ถ้ามีโอกาสก็ติดตามพวกเรามา เราก็จะมีเวลาอยู่ด้วยกันโดยประมาณไม่ถึงสิบนาที ตรงนี้ก็เป็นหลวงปู่ทวดประดิษฐานอยู่ที่บริเวณตรงนี้งดงามมากๆเลย และตรงนี้ก็เป็นพระพุทธรูปที่มีความศักดิ์สิทธิ์ ประดิษฐานอยู่บริเวณในวิหารก็เป็นพระพุทธรูปปางประจำวัน ก็เวลาพี่น้องประชาชนเดินทางมาแล้วจะมาปิดทองไหว้พระก็มาปิดกันที่ตรงนี้ด้วยก็ได้ เพราะว่า จุดที่ปิดทองพระนั้นก็มีกันหลายจุดเลยทีเดียว เราก็นำเสนอเพื่อเป็นการเผยแผ่วัดหัวเนิน ออกสู่สายตาพี่น้องสาธุชนที่กำลังติดตามอยู่ในช่อง Nut Travel Thai Temple และก็ช่อง Nursery Temple ยังไงก็ทั้งสองช่องนี้ช่วยติดตามกันด้วย เรานำเสนอเพื่อเป็นการเผยแผ่ช่วยวัดช่วยพระศาสนาให้สืบต่อไป สำหรับช่วงนี้เราก็มาเยี่ยมชมกันอยู่ที่บริเวณ วิหารพระก็มีพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์มีหลวงพ่อพุทธโสธร มีหลวงพ่อโต แล้วก็ หลวงพ่อวัดบางแหลม หลวงพ่อไรขิง หลวงพ่อทองวัดเขาตะเขาก็อยู่ประดิษฐานอยู่ที่บริเวณตรงนี้ ตรงนี้ก็เป็นจุดชมภายนอก เราก็พาเพื่อนๆและผู้ชมเยี่ยมชมมาเรื่อยๆ ตอนนี้เราก็มาดูภาพไกลของหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าและหลวงปู่ทวดและหลวงพ่อผุด เราก็ไม่มีอะไรมากมายเพียงแต่นำเสนอเพื่อเป็นการเผยแผ่ช่วยวัดช่วยพระศาสนาของเรานี้ให้สืบต่อไปอ่ะช่วงนี้เราก็วนกลับมาที่เก่าอีกแล้วเดี๋ยวเราก็จะลาพาจากกันไป ก็อีกสักครู่หนึ่งนะครับสักครู่หนึ่งตอนช่วงนี้ยังไม่หมดเวลาเราก็ติดตามไปเรื่อยๆตรงนี้ก็เป็นจุดชมวิว เป็นรูปหัวใจเป็นรูปปูแล้วก็มีกล้วยหอมหวีใหญ่ แล้วก็มานำเสนอเพื่อเป็นการเผยแผ่เพราะว่าในคลิปนี้ไม่มีอะไรมากมายเพียงแต่ว่ามีจุดสำคัญสำคัญเราก็นำเสนอให้กับเพื่อนๆและผู้ชมได้ดูได้ชมกันผ่านทางคลิปนี้ตรงนี้ก็เป็นปู่พราหมณ์ที่ประดิษฐานอยู่แล้วก็มีหลวงพ่อพุทธโสธร เวลาพี่น้องประชาชนเดินทางมาแล้วก็มาลอด ตั้งจิตอธิษฐานให้หายจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆก็มาลอดใต้ฐานของหลวงพ่อพุทธโสธรตรงนี้ สำหรับช่วงนี้ก็ติดตามไปเรื่อยๆตรงนี้ก็เป็นบริเวณด้านหน้าโบสถ์ยังไงก็ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา เพราะว่าสำหรับคลิปนี้มันอาจจะ บวกวนนิดนึงนะครับเราอาจจะใช้เป็นภาพซ้อนมาเป็นบางจุดบางช่วงก็ไม่เป็นไรนะครับก็ติดตามชมกันไปเรื่อยๆเราก็มานำเสนอเพื่อเป็นการเผยแผ่ออกสู่สายตาให้กับเพื่อนๆและผู้ชมได้ดูได้ชมกันผ่านในคลิปนี้ ถ้ามีเวลาแล้วก็ติดตามพวกเรามาเราก็จะนำเสนอเพื่อเป็นการเผยแผ่ วัดหัวเนินอำเภอบ้านโพจังหวัดฉะเชิงเทรา ยังไงก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ถ้ามีโอกาสแล้วก็เดินทางมาทำบุญไหว้พระมาปิดทองหลวงพ่อชัยชนะสงคราม มาบนบานศาลกล่าวด้วยกล้วยน้ำว้านะครับแก้บนด้วยกล้วยน้ำว้ามิฉะนั้นวันนี้ อาจารย์นัทอาจารย์หญิง ก็มานำเสนอเพื่อเป็นการเผยแผ่ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่บริเวณข้ามแม่น้ำบางปะกง ของวัดสนามจันทร์ จุดนี้คือจุดของวัดสนามจันทร์เราจะพาเพื่อนๆและผู้ชมได้เยี่ยมชมกันไปจนกว่าจะหมดเวลาก็อีกสักครู่หนึ่งก็ใกล้จะหมดเวลาลงแล้ว เดี๋ยวเราก็จะพาเพื่อนๆและผู้ชม เยี่ยมชมบริเวณสถานที่ของปู่ท้าวเวสสุวรรณโนที่ อยู่ที่บริเวณตรงนี้เราก็นำเสนอเพื่อเป็นการเผยแผ่ทั้งสองวัดเลย วัด หัวเนินแล้วก็วัดสนามจันทร์เราก็มาติดตามชมดูกันตรงนี้ก็เป็นท้าวเวสสุวรรณที่อยู่บริเวณชายแม่น้ำบางปะกง เราก็นำเสนอเพื่อเป็นการเผยแผ่ให้เพื่อนๆและผู้ชมได้ดูได้ชมกันสำหรับคลิปนี้ ก็มาถึงมาถึงช่วงท้ายรายการแล้วเดี๋ยวเราก็จะลาผ่าจากตรงนี้ก็เป็นหลวงพ่อพุทธโสธรเราก็มาน้อมสักการะบูชาขอพรกับหลวงพ่อพุทธโสธรอ่ะช่วงนี้หมดเวลาแล้ว ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ